มาดูพุทราแอปเปิลของผมนะครับผมทำการห่อนะประมาณ สองพันห้าร้อย ผลนะครับห้าร้อย ลูก สองพันห้าร้อย ลูกนะครับผมทำการห่อนะครับ ต้นผมปล่อยให้ใหญ่เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับอ่าพอดีผมไม่ได้ตัดเนาะปกติเราจะต้องตัดแต่งกิ่งทุกปีนะครับแต่พอดีผมไม่มีเวลาเลยไม่ได้ตัดนะครับก็ ปลูกไว้ธรรมชาตินะครับเนี่ยต้นเขาใหญ่มากนะต้นนี้อายุประมาณหกปีกว่าผมก็ทำการตัด หลายรอบแล้วครับจะเห็นรอยที่ตัดตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับก็ อ่าเดี๋ยวหมดรอบนี้ผมจะทำการตัดแต่งนะครับก็คือลูกมันใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าไข่ไก่นะครับลูกใหญ่กว่าไข่ไก่นั้นฉะนั้น อ่าก็ผมจะใช้ในส่วนของ อ่าถุงทำการห่อนะครับเพราะว่าแมงวันทองมันเยอะนะครับ นี่ฮะทำการห่อทุกผลเลยครับ แบบนี้เลยครับผม นี่เยอะแยะมากมายนะครับดูครับ กิ่งนี้ครับเต็มเลยนะครับเป็นร้อยกว่าลูกครับ ดูครับเต็มเลยครับมันดกมากนะครับส่วนตอนนี้ผมห่อไม่ไหวผมก็ปล่อยไปนะครับเนาะก็ดูครับเนี่ยผลยัง กำลังยังไม่ใหญ่ครับกำลังเล็กๆอยู่นะครับก็มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับก็ทยอยที่จะ ห่อไปเรื่อยๆนะครับผลก็คือจะห่อไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะนี่อันนี้ดูผลอันนี้เริ่มจะใหญ่อันนี้อันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วครับ อันนี้ประมาณสักยี่สิบวันน่าจะเก็บได้นะครับตอนนี้ยังไม่แก่นะครับท่านผู้ชมนะฮะดูครับลูกนะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูครับนี่ห่อทำการห่อนะครับผม แล้วก็ผมก็มีตัวช่วยนะครับตัวนี้ครับผมในการช่วยที่จะ ดักแมงวันทองนะท่านผู้ชมครับผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์นะครับผมซื้อมาราคาไม่กี่บาทครับราคาหลักร้อยนะครับก็เราจะฉีดนะครับโดยที่เราใช้แผ่นสีเหลืองนะครับเราก็จะฉีดนะครับฉีดเข้าไปนะครับเดี๋ยวฉีดให้ดูแบบนี้ครับ ฉีดมันเป็นสเปรย์ครับผมสเปรย์แล้วก็มันจะมีกลิ่นที่มันล่อแมงวันทองนะท่านผู้ชมครับแบบนี้ครับมันใช้ได้เยอะมากครับใช้ได้หลายรอบมากนะครับท่านผู้ชมครับจะฉีดลงแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือแผ่น ฟูจิบอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดเรานะครับก็ห้อยแบบนี้นะครับ มาดูครับดูครับแมลงวันทองครับ มันเยอะมากเลยนะนี่ดูครับเต็มเลยครับ มีแต่แมงวันทองนั้นเลยนะครับผมเนี่ยทั้งสองด้านเลยครับ ดูครับ เยอะมากเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับก็คือเราเราถ้าเราไม่ห่อเลยอ่ะคือแมงวันทองมันมาเยอะนะครับบางทีมันมามันยังไม่เห็นป้ายมันก็อาจจะไปเจาะก่อนฉะนั้นเราใช้สองวิธีในการช่วยนะครับช่วยลดปริมาณแมงวันทองนะครับผมนี่ฮะสนใจก็ สอบถามมาได้อันนี้ผมสั่งซื้อทาง Lazada นะครับมีลิงก์อยู่ด้านบนก็ ลองศึกษาได้นะครับราคาไม่แพงนะครับผมราคาไม่ถึงพันนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับคือมันง่ายด้วยนะครับเนาะตัวนี้คือแค่ฉีด นะครับฉีดลงนะครับหรือเราจะใช้เป็นกระป๋องน้ำก็ได้นะครับเราฉีดนะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองเกาะนะครับ ตัวตัวยาตัวนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เนาะไม่อันตรายครับท่านผู้ชมครับก็คือเราฉีดเฉพาะตัวนี้นะครับเราไม่ได้ฉีดพวกอ่า พุทรานะครับผมเราฉีดเพื่อให้แมลงมันมา กับสารล่อตัวนี้นะครับผมใช้ได้หลายรอบเลยครับตัวนี้ ใช้ได้หลายหลายครั้งเลยนะครับ เนี่ยก็กับราคาพุทราเรานะครับก็ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าพุทราตัวนี้มันใหญ่นะครับ ปีที่แล้วผมขายได้ประมาณ สองพัน กว่าบาท ปีนี้ก็ จะไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะขายประมาณโลละห้าสิบบาท นะครับ โลละห้าสิบบาทนะครับ พุทราแอปเปิลลูกใหญ่นะท่านผู้ชมครับนี่ฮะทำการห่อนะครับดูครับ ต้องขึ้นห่อนะครับ ต้องใช้บันไดนะครับนี่ฮะ บันไดนะครับ ผมใช้บันไดในการห่อนะครับ เนี่ยต้องปีนนะครับ มันก็เหนื่อยต้องปีนบันไดนะครับ มันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ บางคนก็ขายแพงนะครับ ก็กว่าผมจะห่อได้นะผมต้องปีนบันไดนะครับ ปีนมีความเสี่ยงปีนถึงยอดนะครับ สูงประมาณสี่เมตรอ่ะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนาะก็ เราดูแลเรื่องคุณภาพนะครับนี่ฮะที่จริงตัวนี้มันต้องห่อแล้ว อันนี้ผมยังไม่ห่อนะครับ ก็ ผมจะห่อเป็นรุ่นๆนะครับ ต้องห่อเป็นรุ่นๆนะครับ เนาะก็เดี๋ยวทยอยห่อไปเรื่อยๆนะครับพุทรามันจะมีหลายรุ่นนะครับ มีครับรุ่นเล็กก็มีนะครับ คือมันจะมีทุกรุ่นเลยนะครับฉะนั้นก็คือเราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โน้ลูกลูกใหญ่ตัวนู้นลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ แต่มันยังไม่เก็บได้นะครับ นี่ฮะ ก็เอามาให้ดูไอเดียนะครับ แนวคิดในการปลูกพุทรานะครับ เราต้องมีการ ห่อนะครับ ผมมันไม่ใช่พุทราเล็กว่าเราไม่ขยันห่อนะนี่พุทราใหญ่นะครับ ผมก็เลยขยันที่ทำการห่อนะฮะก็เดี๋ยวพอเรา อ่า เก็บผลผลิตเสร็จนะครับ ผมก็จะตัดต้นนะครับ ตัดให้ต่ำๆประมาณ ความสูงจากพื้นถึงนี้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็จะตัด จะจัดกิ่งใหม่ คือเราจะเอาไม้ มาเป็นโครงนะครับ แล้วก็จัดให้มันต่ำๆนะครับ ก็จะได้ ห่อง่ายนะครับ โดยที่เราห่อระดับมือเราเลย เราไม่ต้องปีนนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้คือต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่นะครับ สูงนะครับ ผลผลิตเยอะมากนะครับ ผมห่อไปถุงหมดไปหลายโลนะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย ถุงนะครับ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ลูกนะฮะที่ผมห่อไว้ นะครับ ลูกหนึ่งก็หนักอยู่นะนะครับ ฉะนั้น อ่าเราต้องการรดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็คือพุทราต้องการน้ำ นะครับ ผมก็รดน้ำนะครับ ทุกวัน นะครับ เพื่ออ่าจะได้เอาไปหล่อเลี้ยงผลผลิตนะครับ ให้ผลสมบูรณ์นะครับผม นี่ฮะ ดูครับ นี่อันนี้ก็ ห่อแล้วนะครับ มีก็มีผลอีกนะครับ อันนี้ก็มาอีกเห็นไหมนี่นี่นี่ มันก็มีผลมาอีกเห็นไหมมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็กำลังดอกนะครับ เห็นไหมครับคือมันมีทุกรุ่นเลยนะครับ เนี่ยดอกก็มีเฮ้ยนี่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 แมงวันทองครับท่านผู้ชมนี่นี่เห็นไหมครับ นี่เลยแมงวันทองครับอยู่ตรงใบเห็นไหมครับ นี่แหละครับแมงวันทองนะครับ อยู่ตรงใบนะครับ เนี่ยมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวร้ายเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่นี่ ตัวร้ายเลยที่ที่ทำให้ อ่าพุทราเราเป็นแผลนะครับ มันจะเจาะเข้าไปนะครับ ตัวร้ายเลยนะครับ อันตรายนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราต้องดูแลนะครับ เนี่ยดูป้ายคือผมจะใส่ทั้งหมดสี่ สี่ป้ายนะครับตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งแล้วก็ด้านโน้นแล้วก็ด้านโน้นนะครับใส่เพื่อดักแมลงไว้ทุกจุด นะฮะดูครับนี่ แมลงเยอะแยะนะครับติดทั้งแมงวันทั้งอะไรนะครับแต่แมงวันทองก็เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย เยอะนะครับ คือคือฉีดครั้งหนึ่งอ่ะมันอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนอ่ะมันก็ยังมีความเหนียวอยู่นะครับ โดนฝนก็ยังเหนียวอยู่นะครับใช้ดีนะท่านผู้ชมครับก็นี่ดูครับผลนะฮะ นะฮะนี่ นะครับท่านผู้ชมครับโอเคก็เอามาแนะนำประมาณนี้ใครสนใจนะครับสเปรย์นี้ก็ กดสั่งซื้อลิงก์ได้นะครับหรือใต้ข้อความผมก็จะทิ้งลิงก์ให้นะครับราคาไม่แพงนะครับสาสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับใช้ดีจริงนะครับคือใช้ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้พริกอะไรก็แล้วแต่ที่แมงวันมันชอบเจาะนะครับมะเขือเปราะมะเขือเทศนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็นกาวเหนียวดักแมลงวันนั่นเองแมงวันทองนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ช่วยลดปัญหาพวกผลผลิตเสียหายจากการเจาะเข้าทำลายของแมงวันนะครับแมงวันทองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ